สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามมาฝากทุกคนกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมซึ่งนะครับประวัติศาสตร์สงครามที่เราจะพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยมันคือนะครับสงครามเกาหลีนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้หรือไม่ก็เคยได้ยินนะครับผมถึงสงครามเกาหลีกันดีระดับหนึ่งแล้วถูกไหมซึ่งสำหรับน้องคนไหนที่ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ recap ให้สั้นๆนะสงครามเกาหลีเนี่ยมันเป็นสงครามที่นับได้ว่านะครับผมเป็นสงครามตัวแทนครั้งแรกในยุคของสงครามเย็นเลยทีเดียวที่เรียกได้ว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่นะครับผมการเผชิญหน้ากันระหว่างนะครับโลกเสรีหรือโลกประชาธิปไตยเนี่ยกับโลกฝั่งคอมมิวนิสต์เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันซึ่งประเทศที่เป็นคู่มวยเนี่ยนะครับผมของสงครามเกาหลีเนี่ยแน่นอนก็คือเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับผมซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยถูกสนับสนุนโดยฝั่งของคอมมิวนิสต์นะครับผมยกตัวอย่างเช่นพี่ใหญ่สหภาพโซเวียตนะครับผมและสาธารณรัฐประชาชนจีนส่วนทางฝั่งของโลกเสรีเนี่ยนะครับผมก็คือเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งประเทศต่างๆใน UN นะครับต่างประเทศต่างฝ่ายเนี่ยก็ล้วนนะครับผมเข้ามามีส่วนในสงครามครั้งนี้กันไม่มากก็น้อยซึ่งสรุปการรบสั้นๆเลยนะครับผมก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยทำการนะครับผมบุกตีลงมานะครับผมเรียกได้ว่าเกือบจะยึดทั้งภูมิภาคเกาหลีได้แล้วซึ่งสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเกาหลีใต้และทำการตีกลับนะครับผมโต้ไปจนเรียกได้ว่านะครับผมประชิดชายแดนจีนพอจีนเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเป็นภัยคุกคามกับตัวเองนะครับผมเลยได้เข้าร่วมสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการโดยการส่งทหารเข้ามาช่วยรบและทำให้นะครับผมดันกองกำลังของเกาหลีใต้และพันธมิตรเนี่ยกลับไปนะครับยังเส้นขนานละติจูดที่ 38 และก็เรียกได้ว่าสงครามเนี่ยไม่ได้จบนะครับผมอยู่ในสถานะที่เรียกว่า stalemate ก็คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างดันกันไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะได้เตรียมการนะครับผมเตรียมความพร้อมในการตั้งรับกันทั้งสองฝ่ายจนสุดท้ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับผมก็ต้องเซ็นสิ่งที่เรียกว่า Korean Armistice Agreement นะครับผมหรือสนธิสัญญาพักรบระหว่าง2เกาหลีนั่นเองนั่นก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง2ประเทศนี้เนี่ยนะครับผมยังอยู่ในสภาวะสงครามกันอยู่แต่แค่ไม่ยิงใส่กันเพียงแค่ปืนเนี่ยจ่อกันอยู่เท่านั้นเองซึ่งพอฟังถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมเราก็คงจะรู้กันแล้วแหละว่าสงครามเกาหลีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมและมันจบยังไงแต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วในประวัติศาสตร์เนี่ยมันได้มีสิ่งที่ถูกเรียกว่า Second Korean War อยู่นะครับหรือสงครามเกาหลี ครั้งที่ 2 นั่นเองผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์หลายท่านเนี่ยนะครับผมก็อาจจะว่าผมแล้วตอนนี้ว่าเฮ้ยสงครามเกาหลีเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวนะก็เรียกได้ว่านะครับผมไอ้คำนี้เนี่ยว่า Second Korean War เนี่ยมันเป็นคำที่นักวิชาการต่างชาติเนี่ยนะครับผมเขาใช้เปรียบเปรยกับเหตุการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นแล้วมันมีความคล้ายคลึงกับสงครามมากเลยแต่มันก็ไม่ได้เป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบมันคือสงครามแบบการเรดนั่นเองนะครับผมใช้การเรดนั่นก็คือนะครับผมเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Korean DMZ Conflict นั่นเองนะครับเมื่อจบสงครามเกาหลีครั้งที่ 1เนี่ยนะครับผม2เกาหลีเนี่ยที่ทำสนธิสัญญาหยุดยิงใส่กันเนี่ยเขาก็ได้มีการตัดสินใจนะครับผมว่าเฮ้ยมันต้องมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดทหารนะพื้นที่ที่เป็น buffer เป็นการชนระหว่าง2ประเทศคือต้องไม่มีทหารอยู่ในโซนนั้น DMZ หรือว่า DMZ เนี่ยนะครับผมเลยเกิดขึ้นคืออะไร มันย่อมาจากคำว่า Demilitarized Zone หรือว่าพื้นที่ปลอดทหารนั่นเองนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถนะครับผมเข้ามาตั้งการป้องกันทางทหารนะครับผมในพื้นที่ตรงนี้ได้ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันกว้างขนาดไหนมันเนี่ยนะครับผมจะตัดอยู่ที่ประมาณนะครับผมจุดลัติจูดที่ 38 นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ชายแดนระหว่างเกาหลีทั้งสองซึ่งในโซนนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีการตกลงว่าในพื้นที่ระยะ 2 กิโลเนี่ยจะต้องไม่มีการลุกล้ำเข้าไปนะครับผมทำปฏิบัติการทางทหารหรือว่าสร้างการป้องกันสิ่งก่อสร้างทางทหารใดๆตรงนั้นเด็ดขาดซึ่งถึงแม้ว่านะครับผมข้อตกลงนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาถูกทำขึ้นมาแล้วแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทั้งสองเกาหลีเนี่ยจะยอมรับนะครับผมในการปฏิบัติจริงๆเพราะในทางที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่แบบคล้ายๆ No Man's Land นะครับผมก็คือรู้ทั้งรู้นะครับผมว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดทหารแต่ No Man's Land เนี่ยมันไม่ได้มีกฎใช่ไหมมันไม่ได้มีการเซ็นสัญญาตกลงกันไว้แต่มันเหมือนกันตรงที่ตรงนี้นะขึ้นไปไม่ได้นะครับผมขึ้นไปก็อาจจะถูกยิงตายได้แต่พอเอาเข้าจริงนะครับผมทั้งสองกองทัพเนี่ยก็มีการส่งทหารนะครับผมลักลอบเข้าไปนะครับผมในพื้นที่เขต DMZ นี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับเพื่อการสอดส่องนะครับผมสังเกตการลาดตระเวนหาข้อมูลต่างๆนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นการแทรกซึมเนี่ยนะครับผมข้ามชายแดนเข้ามายังประเทศของอีกฝั่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำซึ่งส่วนมากกองทหารที่มักจะข้ามมาเนี่ยจะเป็นฝั่งของเกาหลีเหนือข้ามมายังเกาหลีใต้เพื่อปฏิบัติภารกิจทางทหารที่เป็น covert operation หรือเป็นภารกิจลับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมการตามหาและเกณฑ์พลเมืองของเกาหลีใต้ที่จะคอยเป็นสายลับนะครับผมคอยสอดส่องแล้วก็ส่งข้อมูลข้ามไปให้ทางเกาหลีเหนือหรือไม่ก็อาจจะเป็นภารกิจนะครับผมลอบวางเพลิงลอบวางระเบิดสถานที่สำคัญต่างๆซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเป้าหมายทางทหารนะครับหรือไม่ก็พวกสถานีตำรวจโรงพยาบาลโกดังคลังเก็บอาวุธต่างๆนะครับผมก็อาจจะเป็นเป้าหมายได้หรือไม่ก็เป็นภารกิจเรดนะครับผมเข้ามานะครับผมจู่โจมแบบสายฟ้าแลบใส่ฐานทหารนะครับผมใส่ที่พักของทหารเกาหลีใต้และทหารอเมริกันที่เฝ้าอยู่ตรงชายแดนหรืออาจจะหนักกว่านี้นะครับผมภารกิจลอบสังหารคนสำคัญนะครับทางเกาหลีเหนือเนี่ยก็เคยส่งคอมมานโดมาเพื่อปฏิบัติภารกิจพวกนี้ด้วยซึ่งนะครับผมไอตัวอย่างภารกิจที่เราได้พูดไป 4-5 อย่างเมื่อกี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งของเกาหลีใต้ทำกับเกาหลีเหนือหรือเกาหลีเหนือทำกับเกาหลีใต้แต่ว่านะครับผมมันเนี่ยไม่ใช่สงครามสเกลใหญ่มันเป็นสงคราม infiltration หรือว่าสงครามแทรกซึมเพราะเรียกได้ว่านะครับผมทั้งสองเกาหลีเนี่ยยังไม่สามารถนะครับผมที่จะประกาศสงครามใหญ่ๆใส่กันได้จริงๆทางเกาหลีเหนือเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาวุธต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมมันยังคนละชั้นกับทางสหรัฐอเมริกาและด้วยความที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมนำกำลังส่วนหนึ่งมาประจำการอยู่ในเกาหลีในช่วงนั้นเลยนะครับผมนั่นก็คือกองพลฐานราบที่2และกองพลฐานราบที่7ถึงจะมีจำนวนที่ไม่มากเนี่ยนะครับผมแต่พวกเขาก็สามารถที่จะชะลอการรุกรานของเกาหลีเหนือได้และรอให้กำลังเสริมของประเทศพันธมิตรเนี่ยมาเสริมกำลังนะครับผมช่วยพวกเขา ส่วนทางเกาหลีใต้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะบุกเกาหลีเหนือได้อยู่แล้ว เพราะอะไรกันนะครับผมเพราะตัวเกาหลีใต้เองเนี่ยอาวุธของพวกเขาเนี่ยนะครับก็เป็นอาวุธมือสองที่เรียกได้ว่าเป็นยุคจากสงครามโลก ครั้งที่ 2 เลย คือมีความเก่าแก่กว่าอาวุธของทางเกาหลีเหนือในตอนนั้นอีกนะครับและเหตุผลสำคัญกว่านั้นเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่มีความคิดที่จะบุกเกาหลีเหนือเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะพวกเขาเนี่ยตอนนั้นติดพันอยู่กับสงครามที่กัดกินนะครับผมกองกำลังของสหรัฐอเมริกามากว่า 20 ปี นั่นคือสงครามเวียดนามนั่นเอง และเรียกได้ว่าสงครามเวียดนามอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าทางสหรัฐเนี่ยนะครับผมสูญเสียลงทุกวันทุกวันทุกวัน การจะเปิดแนวหน้าสนามรบอีกแนวหน้าหนึ่งที่เกาหลีเนี่ยจึงเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะทรัพยากรส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ยเทไปที่เวียดนามหมดแล้วนะครับสิ่งที่พวกเขายังทำกันได้เนี่ยนะครับผมก็คือสงครามแบบสเกลเล็กๆนะครับผมที่ไม่ได้เป็นทางการไม่ได้เทรถถังนะครับผมทับรั้วข้ามมายังเกาหลีใต้ ไม่ได้ส่งคนบุกข้ามสะพานมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆแต่พวกเขาเนี่ยจะรบกันด้วยกองกำลังคอมมานโดนะครับผมหรือไม่ก็กองกำลังลาดตระเวนเป็น squad เล็กๆเป็นหน่วยเล็กๆแอบลักลอบมุดรั้วข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปสร้างเหตุการณ์ต่างๆระเบิดนะครับผมลอบวางเพลิงลอบดักยิงรถเรียกได้ว่าเป็นการก่อความไม่สงบและปฏิบัติการลับอีกต่างๆมากมายซึ่งเรียกได้ว่าไอเหตุการณ์ Korean DMZ Conflict เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยเรียกว่าถูกเริ่มอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับในปี 1966 ที่เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยกองกำลังของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับผมมีจำนวนฐานราบที่น้อยกว่ากองกำลังของเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาพวกเขาเนี่ยจึงคิดแล้วว่าพวกเขาเนี่ยต้องมีข้อได้เปรียบบางอย่างกว่าทางฝั่งใต้นั่นก็คือข้อได้เปรียบทางข่าวสารและข้อมูลนั่นเองนะครับทางเกาหลีเหนือเนี่ยจึงได้ออกคำสั่งนะครับผมให้กรมลาดตระเวนของกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือเนี่ยซึ่งชื่อจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเขาใช้คำว่า Reconnaissance Bureau นะครับก็เลยคิดว่าเป็นหน่วยงานลาดตระเวนแล้วกันให้หน่วยงานนี้เนี่ยนะครับผมคุมทหารจำนวนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นทหารคอมมานโดของทางกองทัพเกาหลีเหนือเนี่ยให้ไปปฏิบัติการนะครับผมหาข้อมูลในพื้นที่ของเกาหลีใต้และ DMZ มานี่นะครับผมจึงเป็นการเริ่มต้นเหตุการณ์คอนฟ lict นี้นะก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารนะครับผมไปสอดส่องข้อมูลในพื้นที่ของเกาหลีใต้ก่อนซึ่งก็เรียกได้ว่านับตั้งแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยครับผมตั้งแต่ปี 1966 เนี่ยมันก็ยาวนานมาถึง 3 ปีเลยนะครับผมจนถึงปี 1969 ที่ทางฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยไอปฏิบัติการพวกนี้เนี่ยมันไม่ work นะครับผมมันถูก counter insurgent ได้หมดเลยในช่วงระยะหลังก็คือถูกขัดขวางถูกสกัดกั้นได้หมดเลยภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับผมของคอมมานโดเกาหลีเหนือเนี่ยล้มเหลวนะครับผมซะเป็นส่วนใหญ่และจำนวนผู้สูญเสียของทางฝั่งทหารเกาหลีเนี่ยมันก็มากและทหารที่ตายไปเนี่ยก็เป็นทหารชั้นเลิศทั้งนั้นเลยเขาจึงคิดว่าไอ้โปรแกรมนี้เนี่ยนะครับผมมันเริ่มที่จะไม่คุ้มแล้วยกตัวอย่างนะครับผมเช่นเหตุการณ์ที่มันอุกอาจมากๆเลยเนี่ยมันคือเหตุการณ์ส่งทหารคอมมานโดบุก Blue House นะครับผมซึ่ง Blue House คืออะไรคือทำเนียบฟ้า มันคือนะครับผมที่ทำงานของประธานาธิบดีเกาหลีใต้เหมือนทำเนียบขาวของเกาหลีใต้อะไรอย่างนี้แหละเพื่อที่จะนะครับผมไปลอบสังหารประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งในขณะนั้นนั่นก็คือพลเอกปาร์คชุงฮีนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเก็บมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมในคลิปของวันพรุ่งนี้เราจะมาดูเหตุการณ์การพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีของเกาหลีใต้กันยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับซึ่งก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผม bye bye ครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราช่อง History World ต่อไปด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนเราเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมทุกคนสามารถกดสมัคร member กันได้เลยนะครับผมเพียง50 บาทสมัครเดือนเดียวยกเลิกก็ได้นะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยก็เป็นการสนับสนุนทางช่องเราเป็นอย่างมากแล้วนะครับโอเคแล้วครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ